สวัสดีค่ะ หมอเฟิร์น Ferin Clinic นะคะ วันนี้หมอเฟิร์นก็จะมาพูดถึงโปรแกรม Mint Lift นะคะ อะไรคือโปรแกรม Mint Lift ก็คือการยกกระชับด้วยไหมมิ้นนั่นเองนะคะสำหรับเคสที่มีความหย่อนคล้อยมากเกินเลเวลที่จะทำเครื่อง HIFU Ulthera Ultraformer แล้วนะคะ หรือเคสที่ต้องการผลลัพธ์การยกกระชับที่ชัดเจนหรือเร่งด่วนนะคะ การร้อยไหมนี่แหละตอบโจทย์ แต่การร้อยไหมเนี่ยไม่ใช่ไหมอะไรก็ได้นะต้องเป็นไหมอย.นะคะ หลายคนมาถามถึง Botox Filler ที่เป็นรุ่นอย.หรือหลายคลินิกพยายามจะโชว์ความอย.ของ Botox Filler เนี่ยไหมก็เช่นกันค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ implant สิ่งเนี่ยเข้าไปภายใต้หน้าเรา ดังนั้นต้องเลือกไหมที่มีอย.ที่ Ferin Clinic เราเลือกใช้ไหมมิ้นนะคะทำไมต้องไหมมิ้น เพราะว่าไหมมิ้นเนี่ยผลิตด้วยเทคโนโลยี press molding ทำให้ตัวไหมเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะคะ แข็งแรงกว่าไหมทั่วไปถึง สี่ เท่า ขาดยากยกกระชับได้ดี จึงทำให้ผลลัพธ์การยกกระชับนั้นเหนือกว่า สอง นะคะ ก็คือการให้ผลลัพธ์ที่ยาวนาน บางคนอาจจะเคยร้อยไหมอุ้ยแปดเดือนก็หย่อนแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผลลัพธ์ยาวนาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะคะ จากค่าเฉลี่ย แล้วก็อีกตรงหนึ่งค่ะ อันนี้ดีหมอเฟิร์นชอบ ไหมมิ้นเนี่ยถูกออกแบบมาให้มีเงี่ยง สามร้อยหกสิบ องศา ความมีเงี่ยง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะทำให้ยึดเกาะพื้นผิวได้ดี และสิ่งที่ทำให้สบายใจที่สุดก็คือเป็นไหมที่ผ่านอย.ในหลายประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย.ไทย เกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกา ใช้มาหลายที่ทั่วโลกทำให้มั่นใจได้ว่าไหมเนี่ยมีความมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้งานที่สูงค่ะสำหรับใครที่สนใจโปรแกรม Mint Lift นะคะ สามารถ inbox มาได้เลยที่ Ferin Clinic ค่ะ